เอาละครับผมอยู่ผมวันนี้เกมแคสเตอร์นะ วันนี้พี่ก็จะมาทำตามคำขอที่มีคนขอพี่มาก็คือ เขาบอกว่าอยากให้พี่ เล่น REVERSE Stage โชว์หน่อย ว่าผ่านยังไงแล้วก็อันที่อย่างนั้นคือ สอนวิธีตีบอสกิลตัวนี้หน่อยว่าทำไงให้แต้มเยอะๆนะ แต่ก็ไปเล่นที่บอสกิลก่อนเลยบอสกิลพี่จะไม่ตีให้ดูนะเพราะว่าพี่ขี้เกียจรีนะ มันเปลืองพลังงานพี่ ทีม พี่ตีได้สกอร์มาหมื่นนิดๆส่วน line up ที่พี่ใช้เอาออกไปแล้วแน่เลย อ่ะ เราจัดให้ดูสดๆเลยก็ได้ จะเป็นเกาเทอร์เขียว อีสตินฟ้า เอเลนเต้แดงแล้วก็ ตัวของเดลี่แดงนะ ทีมประมาณนี้เลย ส่วนเดลี่ก็จะใส่เป็นเกียร์โจมตีสี่ damage cri อีกสองแล้วก็ตัวประสานเป็น เป็นเด็กดอกหรือว่า ซาริเอลโอเคประมาณนี้เลยอาหารที่กินจะเป็นอาหารโจมตี ค่อยๆเก็บ buff เดลี่ไปเรื่อยๆนะแล้วก็ พอถึงสุดท้ายแล้วก็ตีมิกัดเลยฮะ ลดต้าน cri ขั้นสามลาเซตขั้นสาม buff สามเดลี่และ ulti ชกไป ควรก่อน ulti ชกควรให้เลือดเขาเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ให้ buff เผาหนูหายบนหัวก่อน แล้วก็ดีลีควร buff ประมาณสามแถว สกอร์จะเยอะมากๆไปทีนั้น ส่วน REVERSE Stage มันพี่ให้ดู เป็น อี พี แล้วหมู่บ้านไปแล้วกันทุกคน เดี๋ยวมาเริ่มที่หมู่บ้านบาเนียกันเลย ก็จะมีทั้งหมดสามด่านเนาะ ก็ความยาวคลิปก็จะต่างกันนิดนึง ส่วนทีมที่ใช้เขาจะ fix ตัวให้แล้วนะ แล้วก็ ของซีซั่นแรกผมแนะนำให้ปั้นขึ้นแค่เวล แปดสิบพอ ปั้นขึ้นมาเจ็ดสิบแปดสิบแล้วก็เปิดดาวให้ครบก็น่าจะเล่นไหวทุกคนแล้วนะ ไม่น่ามีอะไรยากไปกว่านี้แล้วคือ เจ็ดสิบเปิดดาวเต็มอ่ะผ่านแน่นอน ดาวม่วงไม่ต้องอัพก็ได้นะแต่พี่อัพมาเรื่อยๆพี่เหงา แล้วก็อย่างหนึ่งที่พี่แนะนำให้ควรอัพนะคือ ulti ตัว R กับตัว เอส อาร์ เนี่ยพี่แนะนำเลยให้เอา ulti ให้ตันให้หมดเพราะว่ามันทำง่ายถูกปะ อ่ามานี้เลยนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะสีสีพี่ก็มาเขา เท่าตัวได้เลยถูกปะ ประมาณนี้ ส่วนวิธีการตีก็ น่าจะตีกันได้แหละแต่แค่จะแนะนำเฉยๆว่าต้องตัวประมาณไหนวิวประมาณไหน ส่วน line up ในการตีกันสักหน่อยแล้วกัน รับไปอย่างนี้ สกิลหมู่ไม่ต้องใช้มันเบา ตั้งพร้อมไว้ก่อน ตีไปแล้วก็ทวีโก้งัด โอเคประมาณนี้ โอเค การตั้งทอนมือถือเป็นสิ่งที่ดี โคตรอึดเป็นไง โคตรอดทนนะทุกคนคิดดู อึดขนาดไหน ก็อันติไปตั้งทอน แล้วก็เอา ไอโอนี่ตีขั้นสาม เรียบร้อยฮะ หมูแตกอะ แล้วก็ไอโอนี่ตีขั้นสามไป ฟูโคเตอร์ไปแค่สามพันสี่ทุกคน ไม่เข้านะ โคตรอึด แล้วก็เราก็ตีสวนไปเลย เต็มที่ ซึ่งทวีโก้เนี่ยปั้นมาเล่นกับทีมบันได้ก็คือที่หนึ่งต่อนะ แล้วก็พาสีเนี่ยไปลง คือพาสีก็ลงท่าฝึกตนได้ผม ตัวเดียวนี่คือไปลงบอสเทาก๊อตมากนะ เป็นตัวแทงให้เพื่อนชิวๆเลย ก็ REVERSE STAGE มองว่าเป็น stage ที่คุณปั้นตัวไปอ่ะ มันไร้ประโยชน์ก็จริงแหละ แต่มันสามารถเอาไปเล่นในถ้ำฝึกตนได้ ซึ่ง มันก็ทำให้มือใหม่อ่ะเวลาปั้นเสร็จผ่านเส้นแรกไปอ่ะ คุณจะสามารถลงอัมพันสามดาวชิวๆเลย เอ้ยด่านต่อไปฮะ โอเค พี่เกลือไม่ได้เป็นเกลือมอแดงนะ เพราะว่ามันเอาไปเล่นใน พี วี พี ได้จริงนะ ส่วนกิลเดอร์นั้นเป็นกิลเดอร์เขียวว่าใช้ตีบอสเทาได้ ใคร อยากจะลองปั้นตัวอื่นก็ได้นะ แต่พี่ไม่เคยลอง ก็คือตัวที่พี่แนะนำก็คือตัวที่พี่บอกเลยว่าเล่นแล้วมันผ่านชิวๆนะ อย่าแบบบ้านสุดตัวผิดสีได้ละ เพราะว่ามันทำให้เราเล่นยากขึ้น คือจริงพวกนี้พี่เคยลองหมดแล้ว ลองกับมึงเองแล้วมันเล่นง่ายผ่านง่ายอะไรอย่างงี้ทุกคน อันนี้เรามากระทืบตัวแรกคือเทียเน่ฮะ เราบัฟไปเรา จับไปสองใบ พี่เกลือตีไปโคตรแรง ประมาณนี้ลดเกียรตินะดัตแต่เราไม่ต้องกลัวมันเยอะมันก็ลดเกียรติสองตัวแหละ แต่ตัวที่น่ารำคาญหลักเลยก็จะเป็น ขออันติดีกว่า มา ตัวที่น่ารำคาญจริงๆน่าจะเป็นเดียนี่มากกว่าดัตนะ มันตัวที่ทำให้เกิดดับ แล้วเราก็จะตีแรงขึ้นนะ เนี่ยบอกเกียร์มออึดปะล่ะ มันเป็นการแก้ทางที่ไม่ให้นัดกับเดียนี่ลดอันติได้การสร้างเกาะเกียร์มอ เสร็จแล้วเราก็บัฟทิ้งไว้แล้วก็จัดไป แล้วพี่ก็ตีเดียเน่ไป เอาให้ตาย อันติไป ปุ้ง ลด damage ดัดไปก่อน แล้วก็ตีเดียเน่ให้ตาย โอเค ชิวๆฮะ อันนี้นัดผมลดเกมโดนลด damage ไปแล้วนะ ulti ก็จะไม่ได้แรงอย่างที่ควร <laughs> โคตรเบา เราตั้งวอร์มอีกรอบนึง เราชกแล้วเราก็ไลท์นิ่งไป สังเกตว่าเราจะเจาะเกาะเราไม่เข้านะ เพราะว่ามันมีเดียเน่สาดีบับแล้ว แล้วก็บวกกับเกียร์มอลดเกาะไปแล้วด้วย เอ๊ะลด damage ไปแล้วด้วย แล้วก็จะเบามากๆเลย มา ไม่เข้าเลยเห็นไหม ผมบอกให้กระทืบเดียเน่ก่อนน่ารำคาญกว่าดัดอีก จัดไป จบ buff ไปก่อนแล้วก็ ulti ไป เรียบร้อย easy ฮะ
その弱さが敗因だ。
ไป ไป stage สุดท้ายของคลิปนี้เลย ซึ่งช่วงนี้พี่ก็ไม่ค่อยมีเวลามาอัดนะ คงทำคอนเทนต์แบบคลิปสั้นๆไว้ก่อน ส่วนคลิปยาวๆ พี วี พี กันหนุกๆ เดี๋ยวพี่ว่างๆพี่มาทำให้นะสัญญาเลย อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นตาสุดท้ายแล้ว ก็จะเป็นทีมประมาณนี้เลยนะ ตัวประมาณนี้สิเออ คือตัวอื่นพี่เคยปั้นอะไรพวกกิ้วเนี่ย พี่สารภาพเลยแรกๆพี่ปั้นกิวทันเดอร์แดงมาเล่นเว้ยแล้วมันไม่ work เลยอะ อ่ะ ใส่ตัวไป เพิ่มเลือด อ่ะ จัดไป ประมาณนี้เลย ซี ซี พี่มากกว่าอยู่แล้วนะ เพราะว่าพี่อัดตัวไว้สุดมาก แล้วก็เวลเยอะ บทดาวตันดาวม่วงอีก บทอเวกอีก ส่วนชุดไฟผมบอก มองว่าไม่จำเป็นทุกคน เอาเท่าที่เราได้พอ ไม่ต้องไปหาชุดแฟร์เยอะ ถ้าจะซื้อก็ซื้อจากพวกราคาลึกลับ เออโอเค ทุกคนว่าเรามีอาริโอนี่เนี่ยทุกคนก็สูตรเดิมนะทุกคนนะ แล้วก็มีไปที่ เตียนี่ ต้องทำอะไรอึดๆ
遠慮せずかかってこい。
โคตรถึกโคตรทนแล้วตีไป โอเคการสวยจัด ตีมา อึดปะล่ะรับตีนี้เพื่อนชิวๆเลย อื้อหือแบบอึดจริงๆ เน้นกระผมจะเน้นกระทืบไปที่ตัวของเดียเน่เป็นหลักนะ
ライトニング。油断するな。
ตีไปโอเคเดียเน่ร่วงไปหนึ่ง พอเดียเน่ลงเนี่ยเราก็จะไปกระทืบลิซาเบธต่อ เพราะว่าลิซาเบธเป็นตัวตัวนึงทำ debuff ได้นะ แนะนำเวลาเจอดัตที่เป็นแบบร่างกับทำ debuff ได้อะสร้าง weak point อะ แนะนำให้กำจัดพวกตัวที่ทำ weak point ก่อนทำให้เกิด weak point ขึ้นมาได้ก่อน ประมาณนี้ บับทิ้งไว้ เราต้องถอน แล้วก็ตีไป อึดปะล่ะ มันตีไม่เข้าละ ไม่เข้า ประมาณนี้ อ่ะตอนนี้เราอันติใส่ไปที่ ดัดเลยแล้วก็เลยทำนิ่งซ้ำแล้วก็สวิโก้ตีไปประมาณนี้ ไม่น่ารอดตัดหายไปเลยหนึ่ง คืออลิโอนี่เนี่ยเอาอันติตันมามันแรงมากเลยคนพันเปอร์เซ็นต์อะ อารมณ์เหมือนคุณได้ป่าอันติสามอันติสี่อย่างนั้นเลยนะ แรงโคตรๆตีมา เสร็จแล้วก็ปรับทิ้งไปก่อน อันติไปสองตัวหน้าจบเกมนะน้องๆไป สมบันไป ไปแก้มเรียบร้อย easy นะ โอเค สำหรับใครอยากให้พี่มันแนะนำทีมลงแบบด่านอื่นๆอีกก็สามารถเม้นบอกเลยนะหรือว่าจะ หาเน็ตดูถ้าหาไม่เจอก็เม้นบอกดีแหละเนาะ ส่วนเฟซหรือเพจพี่พี่ยังไม่ทำเลย ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เจอพี่คลิปต่อไปที่ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม